สวัสดีครับ ช่างมาพาซ่อมรถนะครับ วันนี้ก็ได้มาทำรถ Isuzu D-Max นะครับ เป็นปี ศูนย์ห้า นะครับ ด้วยอาการที่ว่าลูกค้าแจ้งว่าเสียงมีเสียงดังข้างหน้าเครื่องยนต์นะครับ ทีนี้ปัญหาแรกก็คือ ลูกค้าเคยเอารถไปให้ช่างที่อื่นดู แล้วช่างที่อื่นก็ตีว่าเป็นเสียงดังจากคอมแอร์นะครับ ทีนี้เขาก็เอามาให้รถมาให้ช่างมาดูนะครับ จากการวิเคราะห์นะครับ ช่างมาตรวจพบว่ามันเป็นเสียงดังจากลูกปืนลอกแอร์นะครับ ไม่ใช่คอมแอร์นะครับ อาการเป็นแบบนี้นะครับ มาแล้วเรานะครับนี่นะครับ แล้วเราก็ลองหมุนดูนะครับ มันมีเสียงดังนะครับ แบบนี้ เห็นไหมครับ เสียงดัง นี่เสียงดังเลยครับ เดี๋ยวเราจะทำการถอดลูกปืนออกมา แล้วก็ไปซื้อมาเปลี่ยนนะครับ แล้วก็มาดูกันนะครับ ว่าเสียงมันหายดังไหมนะครับ นี่นะครับ เราถอดออกมาแล้ว เราก็เอาอะไหล่ไปซื้อมานะครับ ก็ไปบอกกับร้านนะครับ มันใช้ลูกปืนเบอร์หกสองศูนย์สามนะครับ ซึ่งเราซื้อมาละ เดี๋ยวไปประกอบกันนะครับ ทีนี้วิธีการประกอบนะครับ เราจะใช้ไฮดรอลิกอัดนะครับ ถามว่าทำไมใช้ไฮดรอลิกอัดนะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าเสื้อของลูกปืนที่เป็นเป็นลอกแอร์นะครับ มันใช้เป็นเหล็กบางนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราใช้การตีเข้าหรือตีออกเนี่ยครับ มันจะทำให้ไอตัวเสื้อที่เป็นเป็นมูเล่ครับ เหล็กบางนะครับ มันจะเกิดการเสียรูปหรือแกว่งหรือเบี้ยวไปเลยนะครับ แต่ทีนี้ว่าถ้าเราใช้เครื่องอัดไฮดรอลิกเนี่ย เครื่องอัดมันสามารถควบคุมแรงอัดได้ว่าแรงอัดประมาณเนี้ยลูกปืนขยับแล้วมันก็มันก็จะไม่เกินนะครับ แต่การที่เราใช้ใช้ค้อนตีหรือว่าใช้อะไรกระแทกมันเนี่ย มันจะทำให้เราไม่สามารถควบคุมแรงที่เราตีลงไปได้นะครับ มันอาจทำให้เกิดความเสียหายกับชิ้นงานนะครับ นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เราต้องระวังในการทำงานนะครับนี่ครับ ของใหม่ที่เราใส่ไปแล้ว นี่นะครับ ของใหม่ที่เราใส่เข้าไปแล้วนะครับ เสียงเงียบเลยนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ หมุนแล้วเสียงเงียบนะครับ ซึ่งเทียบกับตัวนี้ที่เราถอดออกมานะครับ ฟังเสียงนะครับ เห็นไหมครับเสียงดังนะครับเดี๋ยวเราใส่ไปแล้วเราจะติดเครื่องให้ฟังอีกทีหนึ่งครับว่ามันเงียบไหมนะครับ นี่นะครับหลังจากเราเปลี่ยนอะไรไปแล้วเราติดเครื่องแล้วมาฟังเสียงครับเสียง มันเงียบแล้วครับ ไม่มีเสียงดังอีกแล้วครับ